สวัสดีครับ คลิปที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้คือคลิปกฎค่ายของเรานะครับ มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับ ห้ามก่อเหตุทะเลาะวิวาทไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวไปชมบทบาทสมมุติของเรานะครับเฮ้ยนาย ฉันบอกแล้วว่าแลคตาซอยกล่องนี้มันของฉันเอามาซะดีๆเอ้ยไม่ได้หรอกเราชอบกินรสช็อกโกแลตเอ้ยเอ็งอยากจะมีเรื่องเหรอเอ็งพูดอย่างนี้เอ้ยแน่จริงเอ็งต่อยก่อนสิเอ็งนั่นแหละต่อยก่อนเอ็งนั่นแหละต่อยก่อนต่อยสิต่อยสิต่อย เดี๋ยวต่อยจริงๆซะหรอกนี่เอ้ยแน่จริงต่อยก่อนสิต่อยเลยต่อยเลย เฮ้ยนายสองคนอะ อย่างนี้ไม่ได้นะ หยุดเลยผิดกฎค่ายอย่างนี้ห้ามนะครับห้าม เข้าใจไหมครับว่าห้าม ต่อไปข้อ 2 ห้ามดื่มสุราเล่นการพนัน และเสพอบายมุขทุกชนิด เราไปดูบทบาทสมมติครับ โอ้โหมาเชียงใหม่ อากาศแม่งเย็นสบายดี ได้โปรดเถอะอากาศหนาวๆอย่างนี้ขอเครื่องดื่มเย็นๆสักชุด เออสบายท้อง ว้า หลับสบายแน่ละคืนนี้ โอ้ ดีมากเฮ้ยนาย อย่างนี้ไม่ได้นะ เครื่องดื่มเย็นๆก็ไม่ได้มันผิดกฎค่ายนายรู้ไหมอย่างนี้ ห้ามนะนาย มากันที่ข้อ 3 ห้ามมีพฤติกรรมชู้สาวและวางตัวไม่เหมาะสม บทบาทสมมติของเรา เชียงใหม่อากาศเย็นจังเลยเธอ อากาศเย็นแล้วไง ขอจุ๊บทีนึงสิ เอ้ยตายแล้วไม่มีคนเห็นหรอกนะเอาเธอนะ จุ๊บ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  เฮ้นาย เรารู้สึกว่าเราอยู่กันสองคน แล้วเราโคตรรักนายเลยว่ะ เราหอมแก้มนายทีนึงนะ เฮ้ยจะดีเหรอ อย่างว่าแหละไม่มีคนเห็นขอเลยแล้วกัน จุ๊บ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  เอ้ยนาย และเธอทั้งหลายแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะถึงแม้จะไม่มีใครเห็นมันผิดกฎค่ายของเราแบบนี้ห้ามนะครับห้าม ต่อไปข้อ 4 ห้ามออกนอกบริเวณค่ายก่อนได้รับอนุญาต ว้า นี่มันก็ดึกแล้ว อยู่เชียงใหม่มาก็หลายวันแล้ว ได้โปรดเถอะ ขอออกไปดูสาวๆสวยๆข้างนอกหน่อยเถอะ ฟิว สับ เฮ้ นาย อย่างนี้ก็ไม่ได้เช่นกัน แม้จะดึก แม้จะดื่น หรือพระอาทิตย์จะขึ้น ถ้าไม่รับอนุญาต ห้ามนะนาย ห้าม กฎข้อที่ 5 ของเรานะครับ ไม่อนุญาตให้ซื้อขายของกับชาวบ้านนะครับ โอ้ ป้าครับ สวัสดี ว้าว มีของอะไรมาขายเยอะแยะเลยครับป้า อ๋อ แคบหมูอะหนู สนใจไหมจ๊ะ โอ้ ป้าแคบหมู ผมชอบเลยอะแคบหมู ขึ้นชื่อเชียงใหม่ได้ดิ จัดมาชุดหนึ่งป้า ชุดหนึ่ง ได้เลย นี่จ่าย 20 บาท ว้าว ถูกด้วยป้า โอ้อยู่กรุงเทพนะ 40 ขึ้น โอ้ พรุ่งนี้อย่าลืมมาขายนะป้า เฮ้ย นาย ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้ ทำอย่างนี้ไม่ได้ ผิดกฎค่าย อย่างนี้ขอห้ามนะนาย ห้ามนะนาย ต่อไปกฎข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายของเรา ห้ามใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆทั้งสิ้น ตลอดระยะเวลาการอยู่ที่ค่าย ฮ่าฮ่า กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไอ้ยะไอโฟนดังเว้ย ได้โปรดเถอะ ตรงนี้ไม่มีใครเห็น พอก็พอกเถอะ ขอคุยหน่อยละกัน ห่างจากสาวๆมานาน นิดนึงนะ ฮัลโหลที่รัก อ๋อเราอยู่ที่ค่าย โอ้ยคิดถึงเสมอ ได้เลยเดี๋ยวกลับไป ได้ เอ้ยนาย อย่างนี้ก็ไม่ได้เช่นกันนะ ห้ามนะนาย